สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
วันรุ่งขึ้นเจียงอี้ไปยังเมืองขนาดกลางที่อยู่ใกล้เคียง ก่อนที่จะเข้าไปในเมืองเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นนายน้อยของตระกูลเล็กและหาโรงเตี๊ยมอีกครั้ง เสี่ยวเอ้อคนก่อนไม่ได้โกหกเขา เสียเฟยได้ทะลวงขอบเขตกึ่งเทพแล้ว และนายน้อยจากตระกูลจ้านเองก็กลายเป็นขอบเขตกึ่งเทพและสู่ขอหยินหรัวปิงแล้ว แต่ดูเหมือนว่างานที่จะจัดขึ้นในปีข้างหน้านั้นเป็นไปตามคำขอของหยินรั่วปิง เห็นได้ชัดว่านางจะขอสงวนตัวไว้ แต่เนื่องจากแรงกดดันของตระกูลของนาง นางจึงทำได้เพียงแค่ยื้อในสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ออกไปอีก1 ปี งานแต่งสำหรับทุกคนที่เกิดในตระกูลใหญ่ไม่ใช่เรื่องของตนเอง เรื่องเหล่านี้ล้วนเกี่ยวกับพันธมิตรหยินรั่วปิงเป็นเผ่าพันธุ์นารีหอมหวน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่นายน้อยจากตระกูลใหญ่ทุกคนรู้ ทุกคนล้วนต้องการครอบครองหญิงงามที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ มันขึ้นอยู่แค่เพียงว่าตระกูลหยินต้องการสนิทสนมกับฝ่ายใด ตระกูลจ้านเป็นตระกูลที่มีอำนาจมาก ส่วนปรมาจารย์ตระกูลสงครามก็ยังเป็นยอดฝีมือ9 ดาว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจ้านเทียนเหลยได้ทะลวงขอบเขตกึ่งเทพแล้ว เขาเองก็จะอยู่ในระดับเดียวกับเสียเฟยในภายภาคหน้า ซึ่งจะเป็นประมุขตระกูลคนต่อไปและเป็นปรมาจารย์สงครามคนต่อไป การสร้างพันธมิตรกับผู้นำในอนาคตของตระกูลจ้านถือว่าเหมาะกับความสนใจของตระกูลหยินแล้ว ส่วนอีฉันก็อยู่ภายใต้แรงกดดันเป็นอย่างมากเช่นกัน แต่นางโชคดีที่มีปู่ที่ฝึกฝนหัวใจแห่งเซนมา การฝึกฝนนี้เน้นย้ำให้ผู้คนทำตามหัวใจ ไม่เช่นนั้นนางคงจะได้กลายเป็นเช่นหยินรั่วปิงที่ไม่สามารถหาทางออกได้เลย นอกจากเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้แล้ว ทวีปจักรพรรดิบูรพาก็ค่อนข้างสงบสุข ตระกูลจักรพรรดิอุดรเองก็เงียบมากขณะที่หูนี่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเขาเลยในช่วง2 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่น่ากล่าวถึงคือเจี้ยนอูอิงบุกทะลวงอีกครั้ง เขาเชี่ยวชาญรูปแบบเต๋า5 ดาวและทะลวงขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดได้ ความเร็วในการฝึกฝนของเจี้ยนอูอิงเร็วเกินไป หากเจียงอี้กลับมาอีก2 ปีข้างหน้า เจี้ยนอูอิงคงทะลวงขอบเขตกึ่งเทพแล้ว ช่างมันเถอะเพราะเส้นทางของเรานั้นต่างกัน มันมีโอกาสเพียงน้อยนิดที่เราจะได้ร่วมมือกันได้ ไม่มีเหตุผลให้คิดเรื่องนี้นัก เจียงอี้ส่ายหัวและกำจัดความคิดเรื่อยเปื่อยออกไป มีแสงแวววับในมือของเขาและไข่มุกสีเขียวก็ปรากฏขึ้น เจียงอี้ต้องการติดต่อกับทางคนของจักรพรรดิแห่งเงา แต่เขารออยู่2 ชั่วโมงแต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆจักรพรรดิแห่งเงาคงไม่มีสายลับอยู่แถวบริเวณนี้ ไปเถอะ เจียงอี้ลุกขึ้นและตรงไปยังโถงสาขาของตระกูลถังทันที เจียงอี้ไม่ได้นำป้ายที่ตระกูลถังมอบให้เขามาใช้ เขาจ่ายในราคาศิลาสวรรค์ปกติแทน ป้ายนั้นมีสัญลักษณ์ของตระกูลถังและมันจะเปิดเผยตัวตนของเขา แม้ว่าเขาจะมีสัมพันธ์ที่ดีต่อตระกูลถังมาโดยตลอด แต่ก็ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขาจะทรยศเจียงอี้หรือไม่ เจียงอี้ยังไม่ได้จองที่นั่งในเรือที่ตรงไปยังเมืองสวรรค์ลี้ลับ แต่เขาจองที่นั่งในเรือลำที่จะไปยังเขตแดนสวรรค์ เขาอยากไปพบเผ่าพันธุ์นารีผีเสื้อและลูกๆทั้งสองของนางด้วย และด้วยวิธีนี้ เขายังกลบร่องรอยของเขาได้ถ้าหากเขามุ่งหน้าไปยังเมืองสวรรค์ลี้ลับจากที่นี่ เขาจะต้องจ่ายศิลาสวรรค์มหาศาลและตระกูลถังจะรู้เรื่องนี้และเริ่มตรวจสอบตัวตนของเขาอย่างแน่นอน มีสิ่งสำคัญกว่านั้น ตอนอยู่ที่เชิงเขาเจดีย์พระเถระ ฉีเทียนอี้และคนอื่นๆตกตายในสนามรบไปหมด เขารู้สึกผิดต่อตระกูลฉีมาโดยตลอด และเขาก็ต้องการจะกลับไปรายงานความผิดของตนต่อฉีเทียนเฉิน เขตแดนแสงอรหังไม่ได้อยู่ไกลจากเขตแดนสวรรค์มากนัก ผู้คนที่นี่ติดต่อกับผู้คนจากเขตแดนสวรรค์พอสมควร มันใช้เวลามากกว่า1 เดือนกว่าจะไปถึงกัน จริงๆแล้วในตอนที่เขาวางเงินมัดจำเขาก็รู้สึกลังเลเล็กน้อย เขาอยากไปยังทะเลสาบทางเหนือของภูเขาอรหัง แต่เขาก็ไม่กล้าไปเมื่อนึกถึงสิ่งที่ผู้อาวุโสลึกลับพูด ผู้อาวุโสชัดเจนในเรื่องนี้มาก ว่าหากเจียงอี้ยังไม่ทะลวงขอบเขตกึ่งเทพ ถึงแม้ว่าเจียงอี้จะไปที่นั่น ผู้อาวุโสก็จะไม่พบหน้าเขาเจียงอี้จึงต้องลืมความคิดนี้ไปในตอนนี้ 5 วันต่อมาเรือลิขิตสวรรค์ก็มาถึงเจียงอี้ปลอมเป็นนายน้อยตระกูลเล็กๆเพื่อขึ้นเรือลำนั้น การเดินทางเป็นไปอย่างสงบสุขมาก เขาคอยใช้ญาณศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบอยู่ตลอดแต่ก็ไม่พบสิ่งใดน่าสงสัยเลย หลังจากใช้เวลา2 วันอยู่บนเรือ เจียงอี้ก็เข้าห้องฝึกฝนลับ100 เท่าบนเรือลิขิตสวรรค์ ตำหนักดาวดวงที่6ของเขาเปลี่ยนไปแล้ว และแก่นแท้พลังของเขาก็มาถึงขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดแล้ว หากเป็นคนธรรมดาตราบใดที่เขายังไม่ทะลวงขอบเขตกึ่งเทพ เขาก็จะไม่ฝึกฝนแก่นแท้พลังของเขา และมันก็ไม่สามารถฝึกฝนได้ด้วยเช่นกัน แต่เจียงอี้นั้นต่างออกไปตันเทียนของเขาเปลี่ยนรูปและตำหนักดาวทั้ง9ก็ปรากฏขึ้นในช่วงการทะลวงตำหนักดาวครั้งล่าสุดนี้ เจียงอี้ฝึกฝนได้เพียงครั้งเดียวและตำหนักดาวดวงที่7ก็สามารถปล่อยแก่นแท้พลังออกมาได้แต่แก่นแท้พลังที่ตำหนักดาวดวงที่7ต้องการนั้นต้องใช้มากกว่าเดิมถึง3เท่าหรือกล่าวอีกในคือ หากเจียงอี้ต้องการให้ตำหนักดาวดวงที่7เปลี่ยนรูปเขาต้องฝึกฝนในห้องฝึกฝนลับร้อยเท่านี้เป็นเวลาอย่างน้อย20ปีนอกจากตำหนักดาวดวงที่7แล้วยังมีดาวดวงที่8จากที่เจียงอี้คาดไว้ ดาวดวงที่8คงใช้พลังมากกว่าดาวดวงที่7 2-3 เท่าซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนานขึ้นการใช้ห้องฝึกฝนลับร้อยเท่าและการเพิ่มความเร็วจากหญ้ามังกรยาจกแล้ว ยังต้องใช้เวลานานกว่า50ปีหากแก่นแท้พลังของดาวดวงที่9ต้องใช้พลังงานมากกว่านี้ 2-3 เท่ามันก็คงยากที่จะจินตนาการได้ไม่สิเจียงอี้กระพริบตาในตำหนักดาวดวงที่9มีพลังงานลมดาราอยู่ และเมื่อเป็นเช่นนั้นตำหนักดาวดวงที่9จะกักเก็บแก่นแท้พลังได้หรือ และหากเก็บได้ลมดาราและแก่นแท้พลังจะผลักไสกันหรือเปล่านะฮ่าฮ่าข้าคิดมากไปแล้วเจียงอี้รีบกลับสู่ความเป็นจริงอย่างรวดเร็วยังต้องใช้เวลาอีกนานกว่าตำหนักดาวของเขาจะเปลี่ยนไปเมื่อถึงเวลานั้นเขาอาจตายไปแล้ว มันเป็นความคิดที่ไร้สาระเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวในตอนนี้บ่มเพาะพลังเจียงอี้หลับตาลงและฝึกฝนขณะเดียวกันเขาก็เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์และเข้าถึงศาสตร์เวทและรูปแบบเต๋า วิชาผนึกสังหารมารที่จักรพรรดินีเคยใช้นั้นทำให้เขาเลื่อมใสมากยอดฝีมือ9ดาวแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเขายังมีหนทางอีกยาวไกลนักการเดินทางราบรื่นมากขณะที่เจียงอี้ฝึกฝน เขาหยุดการฝึกฝนตรงเวลาในเวลา1 เดือนครึ่งข้างหน้าเรือกำลังจะไปถึงเมืองดาราในเขตแดนสวรรค์เมืองนี้อยู่ไม่ไกลจากเมืองทงทมินมันใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการไปถึงที่นั่น เจียงอี้นั่งอยู่ในห้องโดยสารเรือและใช้ยานศักดิ์สิทธิ์สำรวจสภาพแวดล้อมและผ่อนคลายลงแม้ว่าจักรพรรดิอุดรจะเป็นยอดฝีมือ9ดาวแต่เขาก็ไม่ใช่เทพเจ้าเขาไม่สามารถทำนายอนาคตหรือเห็นการไกลได้ จักรพรรดิอุดรไม่รู้ว่าเจียงอี้แอบกลับเข้ามาในทวีปจักรพรรดิบูรพาตราบใดที่เจียงอี้ไม่ทำเรื่องประมาทไม่ได้ใช้ความสามารถที่เขามีอยู่และไม่ได้สร้างความโกลาหลก็ไม่มีผู้ใดมองผ่านตัวตนของเขาได้ หลังจากที่ลงจากเรือลิขิตสวรรค์แล้วเจียงอี้ก็เข้าไปในเมืองดาราเขาไม่ได้ไปต่อเรือลิขิตสวรรค์ในทันทีแต่เขาเข้าไปในโรงเตี๊ยมเพื่อรวบรวมข้อมูลจากเสี่ยวเอ้อแม้ว่าเขาอยากมุ่งหน้าไปยังเมืองธงทมิฬทันที แต่เจียงอี้ก็ไม่ได้โง่เง่าหากมีโอกาสใดที่ฉีเทียนเฉินถูกเปิดเผยและถูกควบคุมเจียงอี้ก็คงจะเดินเข้าไปในกับดักเต็มๆโชคดีที่ข่าวที่เขาได้รับมาคือเมืองธงทมิฬสงบสุขมากใน2 ปีนี้ ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเลยเพื่อความปลอดภัยเจียงอี้จึงเปลี่ยนโรงเตี๊ยมและถามข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่เขายืนยันหลายครั้งแล้วเขาก็กลับไปโรงเตี๊ยมแรกและใช้ไข่มุกสีเขียวทันทีคราวนี้มีเสียงตอบกลับมา ภายใน5 นาทีมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านนอก จากนั้นก็มีข้อความเสียงส่งมาถึงเขา ท่านใช่นายน้อยเซี่ยอีหรือไม่ เข้ามา มีคนไม่มากที่รู้จักชื่อนี้ เจียงอี้ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาและสอดส่องบริเวณใกล้เคียง นอกจากชายชราที่อยู่ด้านนอกแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดอีกผู้อาวุโสผลักประตูเข้ามาและสบตาเจียงอี้ จากนั้นเขาก็คุกเข่าลงบนพื้นเขาคำนับและพูดว่า นายน้อยในที่สุดท่านก็ปรากฏตัวเสียทีเราตามหาท่านมา2 ปีแล้วประมุขและนายหญิงเป็นกังวลต่อท่านมากข้าได้ส่งข้อความถึงประมุขแล้วเขาจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าเจียงอี้สั่นเทาเล็กน้อย เขาไม่ได้คาดหวังว่าคำตอบของผู้อาวุโสจะเป็นเช่นนี้ เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าฉีเทียนเฉินจะอยากพบเขามาก เจียงอี้ไตร่ตรองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เกิดการสังหารกันที่ภูเขาเจดีย์พระเถระ เขาก็ได้ยินเสียงของผู้อาวุโสลึกลับและมุ่งหน้าไปยังเขตแดนหิมะทันที เขาลืมที่จะส่งข้อความถึงฉีเทียนเฉินและคนอื่นๆเป็นไปได้ว่าทุกคนคิดว่าเขาตายหรือถูกจักรพรรดิอุดรจับตัวไปแล้ว ถ้าไม่ดีละ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้สีหน้าของเจียงอี้ก็เปลี่ยนไปหากฉีเทียนเฉินกังวลมากแล้วเฟิ่งหลวนและเฉียนว่านก้วนล่ะ หากเจียงเสี่ยวหน่วยรู้ว่าเขาหายตัวไป แล้วนางมาทำเรื่องโง่ๆและสร้างปัญหาในทวีปจักรพรรดิบูรพาละ นางเป็นเด็กที่ดื้อรั้นมากกว่าเขาเสียอีก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ